อืม แล้วเมื่อไหร่พี่พีจะหายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
หืม
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
พี่ต้องใส่แมสแล้วล่ะ พี่จะจุ่มต้องไปใส่แมสนะ ทั้งคู่ ตอนแรกพีบอกว่าแค่เส้นเสียงพีหนุ่มว่ามันไม่ใช่ละ เอ๊ะอะไรอะไรบวมนะ หลอดลมหรืออะไรนะคะ
หลอดลม
หนูว่ามันไม่ใช่แค่หลอดลมละ
ไม่เป็นอะไรผม
เป็นโควิด
โควิดเลยเหรอ
เป็นโควิดกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
อย่าละ
บุ๋มไม่อยู่ด้วยแล้วนะคราวเนี้ย บุ๋มจะเก็บบ้าน เดี๋ยวจุ่มนี่ไงจุ่มพีเป็นโควิด เป็นแพ็คคู่ หรือเป็นโนโนไวรัสชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะพี่พีค่ะ
โนโนป่ะ
หรือจะเป็นโนโนไวรัส
โนเนโนโน
โนโนไวรัสอาการเป็นยังไงเล่าสิ ไข้หวัดใหญ่ไม่น่านะ อากาศเย็นโควิดมันชอบ รอบที่แล้วเขาเป็นกันหนูก็ไม่เป็น นี่สินะ เขาถึงเรียกว่าแม่พันธุ์ ถึกอึดทน ทุกคนมีความเห็นว่าไงคะโนโลจะอ้วก ถ่ายไข้ อ่า นี่สินะที่เขาเรียกว่าแม่พันธุ์ ถึกอดทน แม้กระทั่งฝนฟ้าอากาศ ทนต่อทุกอย่าง ตลกป่ะพี่พีท
อืม
ฮะ
ตลก
แต่เป็นแม่พันธุ์ที่ยังไม่พร้อมวางไข่ตอนเนี้ย สีทนได้ เขาบอกพี่พีทแอดมิดเลย พี่พีทก็กินข้าวก่อนในบ้านไม่ได้ปะ
อืมเดี๋ยวต้องไปตรวจก่อนว่ามันเป็นอะไร
มันก็ไม่ควรอยู่ดีปะ ช้อนกลางก็เอาไม่อยู่หรอกถ้าไออ่ะ พี่พีทุกคนบอกให้พี่พีทแอดมิดอ่ะ ไปนอนให้น้ำเกลือไป
นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวไปสวอปก่อน จะได้รู้ว่าเป็นไวรัสตัวไหน
ให้พี่อุ่นพาขับกลับบ้านไหมล่ะ ทิ้งรถไว้เอาไหม
หา
เอาไหม
ไม่ขับได้
หรือจะให้หนูขับ
ได้
ฮะ
ได้
อะไรนะ
ได้
ได้ขับคือขับได้เหรอ
ได้
ฮะ
ได้
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปค่ะ ยังไม่เสร็จอ่ะ เราไม่ใช่เขาขับได้อะไรนะเขาห่วงรถจ้า หนูก็ไม่ชอบเสี่ยงค่ะหนูก็กลัวเหมือนกันรถเขาผู้ชายมักจะรักรถนึกออกไหมแม่ ทั้งๆที่ความจริงอ่ะหนูขับรถแข่งกว่าพี่พีทด้วยซ้ำไม่รู้พี่พีทเขากลัวอะไร คนป่วย คนป่วยบอกไม่สะดวกเล่นด้วยหยุดดิหยุดกี่โมง วิ วิ โอ้ย นี่มันดีนี่หว่า โอ้ วิธรรมชาติด้วย ลด เลิศ อันนี้ไม่ธรรมชาติละ ฉันว่ามันตุ๋ยไปนิดนึง วันนี้กลับสายสามค่ะ ที่บ้านพี่พีทมีเล่นจับฉลากให้หลานให้หลานจับฉลากเล่นกัน เรียกรถโรงพยาบาลมารับเลยเหรอแม่ เขาไหวอยู่ ถ้าเขาไม่ไหวเดี๋ยวเขาบอกหนูเองที่พี่พีทอะหนูเคยละ ขับรถให้เขาหนึ่งครั้งทวน เขาไหวอยู่ค่ะ คุณบุ๋ม ไม่รู้ชาลีจริงๆหรอ หมายถึงยังไงนะ หมายถึงยังไงนะ <coughs> หรือหนูจะป่วยตามละ หนูว่ายังไงหนูก็ต้องได้รับเชื้อเล็กน้อยถึงปานกลาง เพียงแต่ว่าร่างกายจะรักษาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง วันนี้ขายของอีกไหม วันนี้ต้องกลับไปบ้านโน้นค่ะ น่าจะไม่ได้ขายแล้ว อากาศเปลี่ยนช่วงนี้ พี่พีไม่สบายเหรอคะ โทษนะหันไปกล้องไปทางพี่พีท
โอ้ย
หนูว่าอันนี้มันต้องแยกกันอะ นึกออกปะ อืม จริงคุณแม่อย่าสิอย่ามาโยงหนูได้ไหมให้หนูอยู่เฉยๆได้ไหมแค่นี้หนูก็อยู่เฉยๆหนูก็มีเรื่องราวมากมายในชีวิตตัวเองอยู่แล้ว ดูท่าทางกบได้ขับรถให้ พี่พีทแน่สภาพนี้ พี่พีท
อือหือ
พี่พีท
เออ
<coughs> ไกลไปปะ
พักเหนื่อย
เนี่ยมัน อย่าทำแบบนี้ ได้ไหม ชักศึกเข้าบ้าน อาการหนักแล้ว พี่พีทพูดสิ
หืม
ยังไหวไหมอะ
ไหว
อ่ะ เดี๋ยวหนูขับรถให้ก็ได้ถ้างั้นอะจบ ลงมาลงไปสองคนเลยนะ แพ็คคู่ หาหมอพร้อมกันถ้าได้ยามาแบ่งดูด้วย น่าจะได้เป็นด้วยอีกคนหนึ่ง นอนให้ยาฆ่าเชื้อ เขาก็ ใช่ มันก็ หยุด นี่ฉันพลาดอ่านไปหรือเปล่าพี่ช่วยผมด้วยผมเอากล้องให้พีทดีกว่า บุ๋มจะชักศึกเข้าบ้านตัวเองแล้วอะ
อ๋อ ป่วยครับ อะไรเหรอ
แม่ ชีวิตหนูมีแต่เรื่องหนูไม่อยากไปยุ่ง
เกิดอะไรขึ้นเนาะ ทุกคนเรานอนเป็นเพื่อนกันไหม
คนร้องแหละ
คืออะไรอ่ะ ป่วยฮะ ไหนใครมีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้างครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น หายใจไม่ออกอ่ะ หา ทุกคน
อย่าทำเสียงอย่างนั้น เดี๋ยว TikTok เข้าใจผิด
พี่บอกเข้าใจผิดว่าว่าเป็นหวัดอะนะ
เออ เออว่าเป็นหวัดหรือว่าเป็นอะไร
มันเป็นอะไรได้อีกอะ
เสียงเสียงก็เก่าใช่
เขียนแบบเมื่อกี้มันเป็นอะไรได้นอกจากเป็นหวัด อ่าฮะ
เอากลับมา วันนี้พี่เอ็มเยอะเออ หวัดขึ้นตาแล้วเขาบอก แม่ ปีใหม่มาขอร้องอะนะ ขอร้องอะ ฝากพอพอหนักกว่าเดิมสักพักถ้า TikTok หนูปิวอ่ะพี่พีท
อะไรเหรอ
มันอ่านไปแล้วไงเมื่อกี้ อยากพี่พีทลืมตาไม่ขึ้นแล้วเขาบอก
ไม่มันเป็นไข้แต่ว่าไข้ไม่สูง
มันดูหนักเพราะไอ้นี่มันมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้นั่น
เมื่อเช้าหนูหนูจับหลังเขา
เจ็บคอ หึ
เมื่อเช้าหนูจับหลังเขาแล้วบอกว่าอะไรนะ
ตัวร้อน
แล้วบอกว่าตัวเปียก
เออตัวเปียก เหงื่อออก แต่เอาจริงๆป่ะพี่พีท
อ๋อฮะ
กินข้าวหรือยังคะ ผมต้องไปทำทรีทเมนต์แล้ว บอกแฟนคลับคนลาวพี่จุ๋มที่เชียงใหม่เยอะมาก โอ้ยน้ำมูก